มีคนคนหนึ่งอยู่เคียงข้างเรา เขาเป็นห่วง
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ปรากฏเรื่องเล่าขานว่า ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงดนตรี ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อการแสดงดนตรีสิ้นสุดแล้ว ทรงพระราชทานพรแก่นิสิตทั้งหลายในวันนั้นว่า
การที่จะให้พรให้สอบได้ต้องมีองค์ให้ครบทุกองค์ คือต้องได้เล่าเรียนมา เอาใจใส่มาตลอด แล้วก็ต้องทบทวน จึงจะมีความรู้ที่อยู่ตัว ถึงเวลาสอบจะต้องฟังคำถามหรือดูคำถาม อ่านคำถามที่ถูกเขาถามว่าอย่างไร ครูถามว่าอย่างไร แล้วก็เป็นสิ่งที่เราเรียนทั้งนั้น ก็ฟื้นความจำที่ได้ท่องเอาไว้ แล้วก็ตอบ นี่ก็หมายความว่าให้มีสติ ให้มีความใจเย็น รวมทั้งมารวมกับความขยันที่มีอยู่ก่อน ก็ทำให้สอบได้
ใจ ยังคงไม่ลืม พอมีปัญหาขึ้นมาครั้งใด ฉันจะจ้องมองฟ้าไกล และให้สัญญา